ที่เห็นนะ
โอ้โหมา
เอ้าตีทุเรียนตรงนู้นดิโอ้เรานึกว่าทุเรียนอยู่ตรงนี้นะเรานึกว่าทุเรียนหายไปไหนเอาทุเรียนอยู่ตรงนั้นยังไงได้เห็นเหตุการณ์เป็นไงบ้าง
คือ พระเนี่ยปกติเขาอยู่วัดเดียวกัน
วัดเดียวกันมาจากต่างจังหวัด
ไม่วัดเดียวกันแล้วนี่เขามีเรื่องกันเขาตีกันอยู่ในวัดแล้ว แล้วนี้พระเขาก็จับแยกอยู่คนละวัด แล้วก็มาเจอกันวัดนี้
อ๋อ <laughs> เจอกันวัดนี้
แล้วเขาก็มาตีกันวัดนี้ เพราะว่าคนที่ถูกตีอ่ะ เคยไปตีอีกคนที่ตีอ่ะสลบ
ไปตีเขาก่อนตัวนี้ก็เลยโดน
ก็ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เหมือนคู่อริเก่า แล้วมาแก้แค้นกันนั่นแหละ
คู่ปรับ เนี่ยทุกคนบรรยากาศเพิ่งเกิดเนาะ เนี่ยฮะพระมากันเพราะว่าพระก็มางานบุญทุกปีนะพี่เนาะเขามากันเป็นอุ้ยหลายๆร้อยร้อยรูปได้มั้งเต็มไปหมดที่ได้เข้าไปดูไหมตรงนี้เขาฉันเพลกัน เยอะมากเลยเขาได้คนละ500นะพระที่มาเนี่ยเขาถวายซองกันงานบุญไงเพราะทำบุญพี่ผึ้งทั้งทีอ่ะนะ
อันนี้ไม่กล้าเข้าไป กลัว เราเห็นเลือดเรากลัวเราไม่กล้าเข้าไป
เห็นด้วยเหรอเมื่อกี้เห็นเลือดเลยเหรอ
ก็คนโดนตีเลือดเต็มตัวเลย
อ๋อเหรอ
หัวแตก
แล้วเขามาจากวัดอะไรไม่รู้
เอาเหล็กตี3 ที
เห็นเหล็กใหญ่มากเลยนะเป็นท่อเป็นไม้หน้าสามเนาะ เนี่ยพี่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีงานบุญแล้วก็ตรงเนี้ยเขาเป็นที่พักพิงที่พักผ่อนของพระที่มาจากทั่วราชอาณาจักรปีละครั้งของงานพุ่มพวงทุกวันที่13ทุกคนขอบคุณมากนะพี่นะแล้วพี่เป็นไงพี่กรี๊ดไหม
ก็เป็นลม
ตกใจเหมือนกันนะ พี่ก็เป็นลมใจหายเพราะว่าเกิดตรงนี้เลยเหรอแล้วก็ตำรวจมาทันเหรอ
มาก็โทรเรียก
โทรเรียกกันมาทันทุกคนจ๋าเห็นไหมโดนจับสึกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ทุกคนที่เหตุการณ์วัดทับกระดานนะไม่เป็นข่าวนะฮะยกเว้นช่องที่นี่ช่องเดียวช่องอาจารย์ไฮโซ ทุกคนจ๋าช่องเดียวของโลกนะฮะไวมากรายงานสดตีกันนะฮะทุกคนจ๋าแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดช่องอื่นดูดคลิปของเราไปนะ เราก็จะเคืองค่ะเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตนะฮะทุกคนจ๋าเพราะว่าเราไม่ได้ปิดข่าวนะฮะทุกคนแต่ว่าข่าวแบบนี้บางทีมันก็เกิดขึ้นได้ทุกที่ถูกไหมฮะนี่หางานพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อกี้ก็รับประทานอาหารฉันเพลกันตรงนี้ทุกคนจ๋าเนี่ยงานบรรยากาศพี่ผึ้งน้องต้นข้าวมาแน่นอนนะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะฮะแต่อาจจะแบบว่าเดี๋ยวฝนก็หยุดแล้วนะฮะเป็นปีแรกที่น้องต้นข้าวมาวัดทับกระดานทุกคนจ๋าแล้วก็บรรยากาศงานวัดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอยู่ที่นี่เท่านั้น แล้วก็นี่มีหุ่นที่2ของพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์กับหุ่นที่4ถ้าหุ่นที่1ต้องไปศาลาริมน้ำตรงนั้นน่าจะเป็นที่ที่น้องต้นข้าวจะเอาของมาแจกหรือเปล่ามาลุ้นกันนะ เพราะมันจะมีจุดนั้นจุดหนึ่งที่เขาจะทำกิจกรรมกันอยู่ทุกปี เวลาใครไปตรงนั้นก็จะไปจับลูกปิงปองขอหวยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเสี่ยงเซียมซี